ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินติดตามมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนสร้างถ่อสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ของโรงเรียน เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สิบสอง ตารางวา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปิยะ อุทธสิงห์ มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ส่วนที่สอง การติดตามการป้องกันภัยในสถานศึกษา ข้อ หนึ่ง สถานศึกษามีอาคารเรียนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีความแข็งแรงทนทาน มีอาคารเรียน สาม หลัง สิบแปด ห้อง อาคารประกอบอีก สาม หลัง ข้อ สอง สถานศึกษามีห้องน้ำที่บริการน้ำดื่ม โรงอาหาร ห้องพยาบาลที่ถูกสุขอนามัย สาม มีสิ่งปลูกสร้างที่ชำรุด รองบประมาณในการซ่อมแซม วันที่ ห้า กรกฎาคม เนื่องจากมีฝนตกหนัก และลมกรรโชกแรง ทำให้มีต้นไม้ล้มทับห้องน้ำจำนวนหนึ่งหลัง สี่ สถานศึกษามีกล้องวงจรปิด สามารถตรวจสอบเหตุการณ์ภายในโรงเรียนได้ ห้า สถานศึกษามีถังดับเพลิง สามารถใช้ได้ในยามฉุกเฉิน สถานศึกษาไม่มีที่ที่เป็นมุมอับและจุดเสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักเรียน และไม่มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสารเสพติดและยาเสพติดทุกชนิด เก้า สถานศึกษามีครูเวรประจำวัน ทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน มีการบันทึกเวรอย่างสม่ำเสมอ สิบ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ สถานีตำรวจภูธรเขื่องใน และผู้นำชุมชน ในการสอดส่องดูแลความปลอดภัยภายในบริเวณสถานศึกษา บริเวณโดยรอบชุมชน เมื่อมีการจัดกิจกรรมต่างๆ สิบเอ็ด สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสร้างถ่อ ในการตรวจสุขภาพอนามัยของนักเรียนทุกภาคเรียน สิบสอง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียน เช่น การเชิญวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับภัยยาเสพติด วินัยจราจร อีกทั้งยังส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมอบรมนอกสถานศึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต เพศศึกษา การป้องกันอุบัติเหตุ สิบสาม สถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมจำลองเหตุการณ์ในการป้องกันภัยประเภทต่างๆ โดยร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขื่องใน จำลองการขับขี่จักรยานยนต์อย่างปลอดภัย สิบสี่ สถานศึกษามีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม เรื่องของการป้องกันภัยประเภทต่างๆ ให้กับชุมชน และผู้ปกครองได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การอบรมผู้ปกครองเกี่ยวกับการเฝ้าระวังพฤติกรรมนักเรียนวัยรุ่น การทำโปสเตอร์ความรู้ การป้องกันโควิด สิบเก้า สิบห้า สถานศึกษามีแนวทางและกำหนดกิจกรรมในการพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย โดยมีการประชุมวางแผนการทำงาน แบ่งฝ่ายหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน พร้อมทั้งจัดทำคู่มือ แผนรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นที่สอง กรณีนักเรียนประสบภัย สถานศึกษาไม่มีนักเรียนที่ประสบภัย ส่วนที่สาม การติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ห้า ขั้นตอน การเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูมีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับชั้น ข้อมูลการคัดกรองนักเรียน ด้านการเรียน กลุ่มปกติจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน กลุ่มเสี่ยง เจ็ด คน ไม่มีกลุ่มที่เป็นปัญหา ทุนการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากกสศ จำนวน สี่สิบแปด คน ไม่ได้รับทุนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาอื่น จำนวน หนึ่ง คน การป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ให้คำปรึกษานักเรียนเบื้องต้น สี่ การพัฒนาและการส่งเสริมนักเรียน มีการพัฒนาส่งเสริมนักเรียนตามศักยภาพ โดยวิเคราะห์ความสนใจของนักเรียนเบื้องต้น จากระบบวัดแววความสามารถพิเศษ ห้า การส่งต่อนักเรียน มีการประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสร้างถ่อ เพื่อที่จะได้ส่งต่อในโรงพยาบาลต่อๆไป ส่วนที่สี่ การติดตามผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาในโครงการพาน้องกลับมาเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีนักเรียนในโครงการพาน้องกลับมาเรียน